ศึก SEA V.League สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อ สี่ ทีมตัวแทนแห่งอาเซียนฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม และไทย เตรียมลงสนาม วัดกันด้วยฝีมือความเร็วระบบและกำลังใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด พวกเธอคือคนที่เปลี่ยนเกมได้ในพริบตา จะดูวอลเลย์ให้สนุก ต้องรู้จักนักกีฬาให้ครบ ใครคือมือสังหารประจำชาติ ใครคือตัวเซตที่ควบคุมจังหวะทั้งทีม และใครคือดาวรุ่งที่อาจกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไป ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก Key Players ของทั้ง สี่ ทีม เพื่อให้ทุกแมตช์ที่คุณดูเข้มข้นยิ่งขึ้น สนุกยิ่งขึ้น และเชียร์ได้อินยิ่งกว่าเดิม พร้อมแล้วไปดูกัน เริ่มกันที่ทีมเต็งแชมป์ตลอดกาล ทีมชาติไทย ทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลก และเจ้าของแชมป์ SEA V League ทั้ง สี่ ฤดูกาลที่ผ่านมา นี่คือทีมที่ไม่ได้มีแค่ความสามารถเฉพาะบุคคล แต่มีระบบทีมที่ฝังลึกใน ดี เอ็น เอ ทุกคนในสนาม จุดเด่นของทีม ทีมไทยเล่นด้วยสไตล์ที่ผสานความแม่นแบบญี่ปุ่นเข้ากับลูกบู๊แบบยุโรป การเซตบอลเร็ว ตีหลอกหลากหลาย และการเปลี่ยนแผนกลางเกมคือจุดแข็ง ขุมกำลังหลักส่วนใหญ่มาจากชุด VNL สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านศึกระดับโลกมาแล้วทั้งนั้น Key Players ที่ห้ามกระพริบตา พิมพิชยาก๊กรัมย์ ตำแหน่ง Opposite สายตีโหดของไทย ตบได้ทุกจุดบนสนาม เป็นคนจบบอลที่ไวและแม่นที่สุดของทีม อัจฉราพรคงยศ ตำแหน่ง Outside Hitter หัวเสาประสบการณ์สูง เล่นครบเครื่องทั้งรุกและรับ มีไฟและความเป็นผู้นำ ศศิภาพรจันทรวิสูตร ดลพรสินโพ วริศาสิทธาเลิศ ดาวรุ่งเจนใหม่ ที่พร้อมเติมความสดและสปีดเกมในตำแหน่ง Outside Hitter ทัดดาวนึกแจ้ง และหัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่ง Middle Blockers คัมแบ็กกลับมาร่วมทีม บล็อกแน่น ใช้จังหวะบอลเร็วได้อย่างเฉียบขาด พรพันธ์เกิดปราด ตำแหน่งเซตเตอร์ จอมวางบอลตัวแม่จัดจังหวะรุกได้หลากหลาย เป็นผู้ควบคุมเกมคนสำคัญของไทย Squad Composition หรือการจัดทัพในรายการ SEA V League สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ ไทยเลือกใช้ผู้เล่นครบ สิบสี่ คน โดยวางตำแหน่งไว้อย่างสมดุล เพื่อรองรับทุกสถานการณ์ ในเกม Outside Hitters จำนวน สี่ คน คุมกำลังหลักในเกมรุก ตีได้ทั้งหน้าและหลัง Opposite Hitters สอง คน ผู้จบสกอร์จากฝั่งขวา ดุดัน ตีทะลุบล็อก Middle Blockers สี่ คน ตัวบล็อกและตีบอลจังหวะสั้น เติมความเร็วในเกม Setter สอง คน คนคุมจังหวะและกำหนดทิศทางเกมรุกทั้งทีม Liberos สอง คน ผู้เล่นสายรับโดยเฉพาะ รับบอลแรกเหนียวแน่นไม่ขึ้นตบแต่มีผลต่อทุกแต้ม หมายเหตุสำคัญ สัปดาห์นี้จะไม่มี วิมลรัตน์ธนพันธ์ที่บาดเจ็บจากศึก วี เอ็น แอล กับแคนาดา และไม่มีชื่อ ชัชชุอร โมกศรีที่ยังไม่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหัวไหล่ ขณะเดียวกัน หัตถยากลับมาร่วมทีมอีกครั้ง สร้างความมั่นใจในแดนกลางได้อย่างมาก แม้จะมีการเสริมผู้เล่นใหม่อย่าง วารุณี การรำ ตำแหน่ง Middle Blocker เข้ามาแทน วิมลรัตน์ที่บาดเจ็บ แต่โดยรวมแล้วทีมยังคงเน้น ชุดประสบการณ์สูงเป็นหลัก ทีม ดี เอ็น เอ นี่คือทีมที่เล่นแบบ รู้ใจกัน ทุกจังหวะ เซตเร็ว แม่นยำ ทำเกมได้ไว รับรุกสมดุล แต่จุดอ่อนสำคัญคือเมื่อเจอทีมที่เสิร์ฟหนัก ระบบอาจถูกรบกวนและทำให้ทีมต้องเร่งปรับจังหวะอย่างทันที เวียดนาม ทีมพลังรุ่นใหม่ หมายล้มทีมเต็งหนึ่งให้จงได้ จากทีมรองบอลสู่ผู้ล่าอันดับบนเวทีเอเชีย เวียดนามกำลังเข้าสู่ยุคทองของวอลเลย์บอลหญิง พวกเธอไม่เพียงคว้าแชมป์ เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบห้า แต่ยังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชนะทีมยุโรป อย่างเบลเยียมได้เป็นครั้งแรก อันดับโลกปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แต่แรงกระเพื่อมของพวกเธอ พุ่งไกลกว่านั้นมาก Key Players แกนหลักแห่งชัยชนะ เงียน ทีบิสตูวิน ตำแหน่ง Opposite มือสังหารหมายเลข สิบ ที่หวดบอลทะลุบล็อกได้แบบไม่ไว้หน้าใครเพิ่งโชว์ฟอร์มโหด กดไป สามสิบห้า แต้ม ใส่เบลเยียมในการแข่งขันระดับโลก เจิน ทีทันทวี ตำแหน่ง outside hitter และ captain กัปตันทีมจอมแกร่ง สูงใหญ่ บล็อกดี และกลับมาอย่างสมบูรณ์ หลังอาการบาดเจ็บ เธอคือเสาหลักทั้งเกมรุกและเกมรับของเวียดนาม เงียนทีจิน and เลทีทวี ตำแหน่ง middle blockers คู่บอลเร็วที่เล่นได้แม่น จังหวะไว เติมพลังตรงกลางเน็ตแบบไม่สะดุด โดอันทีลำอาน ตำแหน่ง setter จอมปั้นเกมที่ควบคุมจังหวะบอลไว มักพลิกเกมด้วยลูกเซตบอลสองที่คู่แข่งคาดไม่ถึง การจัดทัพในรายการ SEA V League สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ เวียดนามส่ง สี่ หัวเสา สอง บีหลัง สี่ บอลเร็ว สอง เซตเตอร์ และสอง ลิเบโร ผสมผสานผู้เล่นที่อยู่ในจุดพีคกับดาวรุ่งไฟแรง อย่างวิดีเฮอร์กวิน อายุ ยี่สิบสอง ปี ที่เล่นได้ทั้งเกมหน้าสุดคม และลูกจากแดนหลังก็ทรงพลัง ทีม ดี เอ็น เอ สไตล์เวียดนาม เกมเร็ว จังหวะ สองสาม บอลแม่นยำ เล่นด้วยความว่องไวและวินัยสูง แนวรับเหนียวแน่น โดยเฉพาะการรับเซิร์ฟที่แทบไม่หลุดตำแหน่ง จุดที่ยังพัฒนาได้คือการเซิร์ฟให้หนักขึ้น เพื่อกดดันระบบทีมชั้นนำให้มากกว่านี้ Rising Star ดาวรุ่งที่น่าจับตา วิดีเฮอร์กวิน นอกจากเล่นได้ทั้งหัวเสาและแดนหลังแล้ว ยังมีความมั่นใจเกินวัย พร้อมสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในทุกแมตช์ เวียดนามอาจไม่ใช่แชมป์เก่า แต่คือผู้ท้าชิงที่ไม่กลัวใคร และพร้อมปิดเกมเร็วแบบที่คุณคาดไม่ถึง อินโดนีเซีย ทีมรุกดุดัน บีหลังแข็งแกร่ง อินโดนีเซียกำลังเป็นทีมที่น่าจับตามองในศึก SEA V League ปีนี้ ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นพลังรุกสุดเข้มข้น พวกเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขัน นี่คือทีมที่ผสมผสานความสดใหม่ของดาวรุ่งกับประสบการณ์จากนักกีฬาชั้นนำได้อย่างลงตัว ผู้เล่นสำคัญที่น่าจับตามอง เมกาวาตี ฮังเกสตรีปรติวี ตำแหน่ง Opposite หรือที่แฟนๆ เรียกกันว่าเมกาทรอน กลับมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยม หลังจากมีประสบการณ์การเล่นในลีกเกาหลีใต้ ซึ่งส่งผลต่อ mindset การเล่นและความแม่นยำในการตีของเขาอย่างเห็นได้ชัด ชิล่า เบอร์นาเดตตำแหน่ง middle blocker นักบล็อกเกอร์มือเก๋าที่มีบทบาทสำคัญในเกมรับของทีม ด้วยความแน่นหนาและจังหวะการบล็อกที่แม่นยำ มิดิโอ สติโอวานีโยกู ตำแหน่ง outside hitter ผู้เล่นที่โดดเด่นทั้งในด้านการรุกและการรับบอล สร้างสมดุลให้ทีมได้อย่างดี สันติ ตำแหน่ง outside hitter ดาวรุ่งวัยเพียง สิบเจ็ด ปีที่กำลังพุ่งแรงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้วยความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวคู่แข่งใด ๆ ทีมอินโดนีเซีย จัดทัพด้วยผู้เล่นที่หลากหลาย ครบครันทั้ง ห้า หัวเสา สอง บีหลัง สาม นักตบบอลเร็ว สอง เซตเตอร์ และ สอง ลิเบโร ด้วยค่าเฉลี่ยอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี ทีม ดี เอ็น เอ รุกดุดัน วัดพลังแบบตรงไปตรงมา สไตล์การเล่นของอินโดนีเซียเน้นการโจมตีที่ดุดัน ใช้บอลสูงในการสร้างโอกาส และวัดพลังกันแบบตรงๆ ทำให้เกมของพวกเขามีความน่าตื่นเต้นและอันตรายสำหรับคู่แข่ง แต่จุดอ่อนสำคัญคือเรื่องของการเซตบอลที่ยังขาดความแม่นยำในบางจังหวะ ส่งผลให้เมกาวาตีไม่สามารถโชว์ฟอร์มเต็มที่ได้ในบางแมตช์ ประสบการณ์ของเมกาวาตีที่ได้เล่นในลีกเกาหลีใต้ นอกจากช่วยเสริมทักษะส่วนตัวแล้ว ยังมีผลต่อ mindset ในการเล่นเกมที่มีความเข้มข้น ทำให้เขาเป็นหัวใจสำคัญในการนำทีมและยกระดับมาตรฐานของอินโดนีเซียในสนามแข่งขันระดับภูมิภาค อินโดนีเซียในปีนี้จึงเป็นทีมที่ทั้งมีพลังรุกอันดุดัน และความแข็งแกร่งในเกมรับ พร้อมจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในศึก ซี วี แอล League และคาดหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาทำลายสถิติเดิม ด้วยการเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ ฟิลิปปินส์ พลังแฟนคลับและสปีดเกมนอกกรอบ ฟิลิปปินส์ถือเป็นทีมที่มีพัฒนาการอย่างน่าทึ่ง ในวงการวอลเลย์บอลจากที่เคยเป็นทีมบ๊วยในอดีต วันนี้พวกเขาไม่ใช่ทีมแจกแต้มอีกต่อไป แต่กลายเป็นทีมขวัญใจมหาชน ที่แฟนๆ ร่วมเชียร์อย่างล้นหลาม ด้วยอันดับโลกที่ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ทีมชาติฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นถึงความเร็ว และความกล้าหาญในเกม พร้อมด้วยความสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม Key Players ผู้เล่นสำคัญที่เป็นหัวใจของทีม เจียเดกุสมัน ตำแหน่งเซตเตอร์ และแคปเทน นักวางบอลที่ได้รับการยกย่องเป็น Best Setter ของ เอ วี ซี Cup ด้วยสไตล์การวางบอลที่รวดเร็ว แม่นยำ และยังมีความสามารถในการทำแต้มเอง ทำให้เขาเป็นศูนย์กลางของเกมรุกและจิตใจของทีม แองเจล คานิโน ตำแหน่ง Opposite ตัวตบที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วยฟอร์มเฉียบ ทั้งแรงและแม่นยำ เป็นนักสู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แม้จะเจออุปสรรคทางร่างกาย เธออากาเกตและฟิลฟี่ชาร์มา ตำแหน่ง Middle Blockers สองผู้เล่นกลางที่มีบทบาทสำคัญในเกมบล็อก ด้วยความแข็งแกร่ง และจังหวะตีหัวเสาที่รวดเร็ว ช่วยสร้างกำแพงป้องกันฝ่ายตรงข้ามได้ดี ซีซีรอนดินา นักตบตัวเล็กแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจ กระโดดสูงที่สุดในทีม แสดงให้เห็นว่าแม้รูปร่างจะเล็ก แต่ใจยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร ดาวรุ่งที่น่าจับตามอง อาราพานิกี สิบเก้า ปี ตัวสอดแทรกที่เพิ่งระเบิดฟอร์มอย่างน่าประทับใจในเกมกับคาซัคสถาน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอนาคตที่สดใส ชัยนานิทุรา มือรับบอลที่มีความนิ่งและพร้อมสลับสนาม ทำหน้าที่รับบอลแรกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในเกมรับของทีม ฟิลิปปินส์ส่งทีมผู้เล่นที่หลากหลายครบถ้วนด้วย ห้า หัวเสา สาม บีหลัง สี่ นักตบบอลเร็ว สอง เซตเตอร์ และ สอง ลิเบโร โดยผู้เล่นสายรุกหลายคนมีความสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง เพิ่มความยืดหยุ่นและความหลากหลายในแผนการเล่น ดี เอ็น เอ ของทีม เกมเร็ว กล้าลงสนาม ปรับแผนเก่ง ฟิลิปปินส์ขึ้นชื่อเรื่องเกมที่รวดเร็ว กล้าเล่น กล้าเสี่ยง และมีความเหนียวแน่นในการรับเสิร์ฟ พวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนแผนได้อย่างชาญฉลาดระหว่างเกม ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้ทีมนี้แตกต่างจากคู่แข่งในโซนนี้ได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามความท้าทายสำคัญคือ เมื่อต้องเจอกับทีมที่มีผู้เล่นตัวสูง พวกเขามักจะเจอปัญหากับกำแพงบล็อกที่สูงและแข็งแรง ซึ่งยังคงเป็นจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขในอนาคต ฟิลิปปินส์ถือเป็นทีมที่มีฐานแฟนคลับใหญ่ที่สุดในโลกโซเชียล มีการติดตามและสนับสนุนอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะใน TikTok ซึ่งนักกีฬาดังของทีมอย่างแองเจล คานิโน ซีซี รอนดินา และเจียเดอกุสมัน ต่างมีผู้ติดตามมากมาย สร้างความฮือฮา และความสนุกสนานให้กับแฟน ๆ อย่างต่อเนื่อง ฟิลิปปินส์วันนี้ไม่ใช่ทีมที่จะมองข้ามได้อีกต่อไป พวกเขาคือทีมที่เต็มไปด้วยพลัง ความเร็วและกลยุทธ์ ที่พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ในทุกการแข่งขัน โอกาสล้มทีมใหญ่ Upset Watch ในสนามแข่งขัน SEA V League ปีนี้ มีหลายทีมที่ถือเป็นตัวเต็งล้มยักษ์ สร้างความตื่นเต้น และไม่สามารถมองข้ามได้ เพราะแต่ละทีมต่างมีจุดแข็งและศักยภาพที่จะพลิกเกมเอาชนะคู่แข่งที่ดูเหนือกว่าได้ในบางวัน อินโดนีเซียเมกาวตีพร้อมระเบิดพลัง ทีมอินโดนีเซียนับเป็นทีมที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเมกาวตี ฮังเกสตรี เพอร์ติวี ดาวตบตัวเก่งของทีม ติดเครื่องเต็มที่และโชว์ฟอร์มเปรี้ยงปร้าง พวกเขามีศักยภาพพอที่จะพลิกชนะทีมไหนก็ได้ในรายการนี้ ด้วยพลังและความดุดันในเกมรุกที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้า เวียดนามสาวแกร่งจากเอเชียที่เคยท้าทายทีมยุโรป เวียดนามถือเป็นทีมที่ไม่ควรประมาท แม้จะอยู่ในอันดับโลกที่ดูต่ำกว่า แต่พวกเธอเคยพิสูจน์แล้วด้วยการชนะทีมยุโรปมาแล้วในการแข่งขันระดับนานาชาติ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และการเล่นที่มีระบบ เป็นทีมที่พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยเกมที่มีความชาญฉลาดและความเหนียวแน่น ฟิลิปปินส์เกมรับเหนียวแน่น เป็นด่านหินสำหรับทีมฟิลิปปินส์ หากพวกเขาสามารถรักษาระดับเกมรับที่เหนียวแน่นได้ในทุกแมตช์จะกลายเป็นคู่แข่งที่หนักหน่วงสำหรับทุกทีม เพราะเกมรับของพวกเขาสามารถทำให้คู่แข่งต้องเล่นยาก และเหนื่อยล้า การบุกทะลวงกำแพงรับนี้ จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายสำหรับทุกฝ่าย ในสนามแข่งขันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทีมเหล่านี้จึงเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถล้มทีมใหญ่ สร้างความตื่นเต้น และพลิกโผในการชิงชัยครั้งนี้ได้เสมอ สรุปอันดับโลก FIVB World Ranking ล่าสุด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ส องพันยี่สิบห้า สถานการณ์อันดับโลกของทีมวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่เป็นตัวแทนของภูมิภาคนี้ ที่แต่ละทีมกำลังแสดงศักยภาพและทิศทางการพัฒนาแตกต่างกันไป ไทย อันดับ ยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนน ทีมชาติไทยยังคงรักษาอันดับที่ ยี่สิบ ของโลกได้อย่างมั่นคง ด้วยคะแนนสะสม หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนน เป็นตัวแทนที่แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์สูงในเวทีระดับโลก แม้จะเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้น แต่ทีมไทยยังคงเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ทุกฝ่ายต้องจับตามอง เวียดนาม อันดับ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ อิงคะแนน เวียดนาม ที่รั้งอันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก กำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็วด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ อิงคะแนน พวกเธอแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง หากสามารถคว้าตำแหน่งรองแชมป์ในรายการนี้ได้จริงๆ ก็มีโอกาสสูงที่จะก้าวแซงหน้าทีมไทยขึ้นสู่อันดับโลกที่ดีกว่าอย่างไม่ยากเย็น และด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงในเวลานี้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีทีมใดในสนามที่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นของพวกเธอได้เลย จึงไม่น่าแปลกใจ หากเวียดนามจะคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกในเร็ววัน ฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยคะแนน เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด คะแนน แม้จะยังห่างไกลจากอันดับต้นๆ แต่การพัฒนาที่รวดเร็วและความนิยมในประเทศทำให้ทีมนี้น่าสนใจอย่างมาก พวกเขากำลังเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังเกมเร็วและแฟนคลับที่เข้มแข็ง พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่คู่ควรในเวทีภูมิภาค อินโดนีเซียอันดับ ห้าสิบ ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม อินโดนีเซียอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบ ด้วยคะแนน ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม เป็นทีมที่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลก แม้คะแนนจะต่ำกว่าเพื่อนร่วมโซน แต่ทีมก็แสดงศักยภาพที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะการมีนักกีฬาที่มีประสบการณ์จากลีกต่างประเทศ เช่น เมกาวาตี ที่จะช่วยยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ภาพรวมของอันดับโลกณปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวและการแข่งขันที่รุนแรงในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งทีมที่ครองตำแหน่งสูง และทีมที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ต่างเตรียมตัวเพื่อต่อสู้ในศึกที่จะมาถึงอย่างเต็มที่ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Fifth ซี บี วาย ดี V-League สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นสนามแรกของฤดูกาลนี้ที่แฟนวอลเลย์บอลไม่ควรพลาด ในปีนี้มีทีมชาติจาก สี่ ประเทศชั้นนำในอาเซียนเข้าร่วม ได้แก่ ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ การแข่งขันที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า นี้ ยังคงเป็นเวทีสำคัญ ที่ผลักดันการพัฒนาวอลเลย์บอลในภูมิภาค ให้ทุกทีมต่างแสดงศักยภาพและความมุ่งมั่นในสนาม แชมป์เก่าอย่างทีมชาติไทยกำลังท้าทายเพื่อย้ำความยิ่งใหญ่ แต่ท่ามกลางคู่แข่งที่แข็งแกร่ง อย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ใครจะสามารถหยุดพวกเธอไว้ได้ ความมัน ความเข้มข้น และเกมดุเดือดกำลังรอให้คุณได้ร่วมลุ้นและสัมผัสด้วยตัวเอง ติดตามถ่ายทอดสดพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความมัน อย่าพลาดชมถ่ายทอดสดการแข่งขัน พร้อมส่งแรงใจให้ทีมโปรดของคุณแบบ Real Time ร่วมสนุกไปกับทุกแมตช์ทุกแต้มที่อัดแน่นไปด้วยความทุ่มเท และสปิริตของนักกีฬา กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณเชียร์ทีมไหน พร้อมกดติดตาม subscribe ช่อง SpikeVibes+ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและไฮไลท์เด็ดๆ จาก SEA V League สองพันยี่สิบห้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลอาเซียน ที่นี่ด้วยกัน